ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูทุเรียนช่วงเวลากลางคืนครับ ก็พระจันทร์ก็สวยงามมากครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ กลางวันนั้นร้อนระอุเลยครับ กลางคืนก็เย็นสบายครับ เดี๋ยวมาดูทุเรียนกันเลยครับ ว่าโดนฝนไปชุดไปแล้วร่วงหรือเปล่าครับ พวกนี้ก็สังเกตดูร่วงหมดแล้วครับ ร่วงหมดแล้วไม่เหลือ ร่วงเลยครับ เพราะว่าโดนฝนขยายไม่ทันครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ คิดว่าน่าจะอยู่ ทุเรียนเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เอากิ่งละลูกก็พอแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ลูกเดียว สองลูกนี้อาจจะร่วงครับ เพราะว่ามีอยู่สามลูก เพราะว่ากิ่งนี้กิ่งเดียวนับดูแล้วเกือบ10ลูกเลยครับ คงจะอยู่ประมาณ 3-4 ลูก ตัวนี้ต้นนี้อายุ10ปีแล้วครับ ก็โดนหนอนเจาะเยอะเลยครับ ปีที่แล้ว รอยหนอนเจาะ เจาะเปลือกแหลกหมดเลย รอยเขากัด ตัวนี้คือต้นอายุ10ปีครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าเอาต้นนี้ประมาณ10ลูกพอ เอาเยอะเดี๋ยวต้นโทรมอีกครับ เพราะว่าต้นนี้ก็ปีที่แล้วได้ถึง40ลูก ปีนี้อาจจะน้อยลงครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันดีกว่าครับ ก็รกหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าอันตรายเรื่องงูตะขาบเยอะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ฉีดยาสารเคมีเยอะในสวน ก็พวงนี้ผมมานับดูสุดท้ายแล้วเหลือสี่ลูก ตอนนี้เหลือสองลูก นี่ครับ กิ่งนี้ก็เหลืออยู่สามลูก ที่แรกมีแปดลูก เหลือสามครับ อาจจะอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ลูกเดียว กิ่งเดียวก็อยู่ครับ ทางนู้นเหลือเยอะเลยครับ อาจจะไม่อยู่หมด อาจจะร่วงอยู่บ้าง ก็ยังมีดอกที่ยังไม่บานก็มี ต้นนี้ก็ผมก็น่าจะเอาอยู่ประมาณ50ลูก เพราะต้นนี้ก็เยอะอยู่ครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณ100กว่าลูก คิดว่าคงจะร่วงอีกเรื่อยๆครับ คงจะเหลืออยู่ประมาณ40ลูก 50ลูกก็พอแล้ว เพราะว่าต้นเขาโทรมเยอะเลยครับ เพราะว่าปีที่แล้วต้นนี้ได้ถึง80ลูก ก็ร่วงเยอะครับ อันนี้ลูกใหญ่แล้วครับ สองลูกอาจจะอยู่แล้วล่ะ สองลูกน่าจะอยู่ โน่นครับ ข้างบนก็ยังติดลูกดีอยู่ครับ ลูกนั้นน่าจะอยู่ลูกเดียว ลูกเดียวอาจจะอยู่ง่ายครับ กิ่งละลูกก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมาดูต้นอายุ 3 ปี นี่ กิ่งนี้ก็อยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็ผมลุ้นมีอยู่สองลูกก็เหลือลูกเดียวอาจจะอยู่ ตัวนี้สองลูกอยู่ครับ ไม่ร่วงครับ ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวอยู่ซ้ายล่างครับ ตัวนี้อาจจะร่วงแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวครับร่วงเลย ลูกไม่สมบูรณ์ครับ ตัวนี้อาจจะอยู่ ตัวนี้อาจจะอยู่ ต้นนี้ผมเอาแค่สี่ห้าลูกพอครับ ใหญ่ๆ เนี่ย สามลูกนี้อยู่แน่นอน 100% ครับ สามลูกก็อยู่ ข้างล่างผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสองลูกครับ ข้างล่างอาจจะอยู่สองลูก ก็ต้นอายุ 3 ปีครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูช่วงเย็น ไม่เย็นแล้วครับ มืดแล้ว ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่า บรรยากาศสวยงามมากครับ ก็มีหลายต้นครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูหมดทุกต้นครับ เพราะว่าเดินไปลำบากมันรก ดูแค่สองสามต้นพอครับ มีหลายต้นเลยครับ มีลูกทุกต้นครับ ต้นละสี่ห้าลูก ผมก็พาเพื่อนๆมาดูแค่สามต้นที่ติดบ้านครับ ต้นติดบ้านเลย มาถ่ายเพื่อนๆดูครับ อยู่ติดบ้านอยู่บริเวณนี้เองครับ สองลูกนี้ลูกถ้าโตขึ้นมาน่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 โลครับ 3-4 โล เพราะว่าลูกมันเบี้ยวครับ ทรงจะเบี้ยวครับ เพราะว่าผมไม่ได้ผสมเกสรต้นเนี้ย ลูกเนี้ยผมไม่ได้ผสมเกสร เดี๋ยวมาดูลูกที่ผมผสมเกสรครับ ลูกเขาจะกลมแบบนี้เลย ยาว แบบเนี้ย ที่ผมผสมเกสรครับ จะสมบูรณ์ครับ ทรงจะให้เลยล่ะ ก็คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายุงเยอะ เพราะว่ากลางคืนในป่านะยุงเยอะมากครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวช่วงลูกขยายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง ว่าจะใหญ่ขนาดไหน จะร่วงเยอะไหม จะอยู่ไหม เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ